สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิ
เป็นไหมถ้าอยากได้เดี๋ยวลองดูประมูลประมูลให้
นะ เออ
ถ้าไปซื้อหลายตังค์
ว
เออลองดูให้น้ำหนักอันนึงมันปวดหลังเนี่ย
กล่องพัสดุนะคะ
หมอบอกอะไรวะ
พัสดุ จาก
แล้วไตแม่งทำงานมากเลยตอนเนี้ย
ใครเอ่ย เด็กหญิงอภิวรรณไทยเยนะคะ
เขาบอกไตทำงานหนักตอนเนี้ย
เฮ้ย
ก็
คนนี้คุ้นๆอ่ะ
มัน ต่อไปจะฟอกไตเลยเนี่ยแย่เลย
เด็กหญิง เด็กหญิง
ฟอกไตอ่ะ
คนโทรเข้า
อ้าว
มีคนถ้าส่งมีคนโทรเข้านะหลังเมื่อกี้ป่าตีไปทางนี้
ไม่ใช่ค่ะโอ้
เออ
จาก
เอาว่า
เราพูดเล่นๆนะเมื่อกี้ไม่ใช่ ไปจาก
เอาใหม่เนี่ยอะไรละเออเนี่ย
ส่งแบบไหนอะ
เต๋
EMS ส่งชื่อว่าเด็กหญิงรัชกูล
เอ๋
เด็กหญิงรัชกูลวงมาลัยค่ะวงมาลัยคุ้นๆเหมือน
ไปรีบ
เพื่อนเราก็มีนะวงมาลัยใช่ไหมไม่ใช่มั้ง
เขายังไลน์เขายัง
ก็จะส่งเป็น
ต้องตั้งใหม่ครับ
ของ42 บาทนะคะ ตัวศูนย์มั้งหรือเลขโอไม่รู้
ตั้งหัวตั้งหัวหนาวแล้ว
ผมแบบ ไม่ใช่สกุชี่
เอาแล้วว่า
แน่ๆเสียงแบบนี้
อุ้ย
ไม่ใช่สกุชี่อ่ะ
หนังก็เฉยเลยหนังก็เฉยแต่ก็ดี
พอดีว่าเราแกะไปแล้วแต่ยังคือแบบ
ดูดูจะลงดูแม่ดูมันเลย
คลิปมันรู้แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ
ดีไหมแม่ดูเว้ยเนี่ย
หรือว่าเราไม่ได้อัด นี่นะคะ มีกล่องพัสดุไซส์โอนะคะ
เอ
ส่งเป็น
๊ตายแล้วจะส่งพัสดุไปไงวะทรงเนี้ย
ผู้รับ
ถ้ามีกล่องตรงเนี้ย
จะเป็นเด็กหญิงทันชนกนาค
ยัง
ฮะ
สมบูรณ์นะคะ
ไม่ใส่แนว
ส่งเป็น EMS
มันไม่มีอ่ะ
นี่ค่ะ EMS นะ
วางแนวนอนไง
แต่ไม่ได้เป็นชื่อเรานะคะ
มีกล่อง
กล่องเยอะแยะไงหลังบ้าน
นี่เราจะมาแกะข้าง
ว่าเลอะมือเลอะมือเปล่ามือไม่
ก่อนอื่นนะเราจะไม่ใช้ ใช้กรรไกรก็ได้
คือแค่
แกะไม่ออกค่ะ
แต่จริงๆแต่จริงๆ
อะไรวะ รอถ้าเปลืองไอ้นี่
นี่
เวรกรรม
เออ
ต่อจะหมดม้วนนั่นเนี่ย
ไปแล้วแม่คาน
ให้ขอแกะข้างหลังนะข้างหน้าคือแบบ
เออ เด็กจะคานนะ
กลัวแบบฟิล์มเขาขาด
ไอ้ม้วนเท่าไหร่เนี่ย
กลัวฟิล์มเขาขาด
จำไม่ได้แล้วที่แพ็คโคมาเป็นไอ้นี่ไง
มันแกะไม่ได้กลัว
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
กลัวเทปขาด
แต่ดีลูกหงายหลัง
เนาะ กลัวเทปขาดอะถ้าตัดแบบเนี้ยขอตัดข้างหลัง
ขาเนี่ยตกบันได โอ้คิ้ว นะ
คิ้ว
หาคิ้ว
เมื่อกี้ยังไม่ได้ตัดนะ
ดีนะ นะเทไหม
อุ้ย มัน คือ
กัดน้อง
ต้องทำอย่างนี้
ยายแล้วเขียวปื้อเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
ใครอ่ะ
นี่ตัวเล็กอ่ะ
นี่ มันแกะ
กัดเลย
กัน นะ
มันเขี้ยวมัน
แล้วรู้มันคือแบบเหมือนแกะแล้วอะ
นะ
ยังไม่รู้นะคืออะไร
ก็รู้เลยอะไรใส่ก็รู้หมดเลย
แกะไม่ออก
ปึ๊บนี่ล้วงถุง ทิ้ง
แป๊บหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ได้แกะนะเบามากเลยค่ะ
มา
ไม่ใช่
มันไม่ใช่สกุชี่เสียงแบบนี้
อยู่ไม่สุขต้องยืนน่ะ
แกะด้านหลัง ครีม
เอ๊ะ
กันไกล น้องดำมาแล้ว กลัวดึกค่ะ
โอ้ยครีมทำไมหนูยิ่งโตยิ่งบานวะเนี่ย
ตอนนี้
โอ้ดู
ฮะ
แม่ดูมาดิเนี่ย แรงแม่งเยอะเดี๋ยวดูดูอ่ะดูมันเนี่ย
อืม ดีดดีดอยากจะเดิน
อืม
อยากจะลงแล้วอ่ะ
อืม
มีคนสงสัยนะว่าเราอยู่บ้านไหน
แม่หัวทิ่ม ไปแล้วเดี๋ยวน้องคนเล่นอ่ะ
แกะไงนะคะเนี่ย
แล้วหลานให้ใส่ชื่อว่าอะไร
ขอได้ไหม
หนูฟังน้อง
ดีครับ
ฮะ
นะ
ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ฟังน้องออกไหม
ชื่อลาว
ความคิดออกไหม
จาลัง
จาหลัง
เออ
แป๊บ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 
จาลัง
คืออะไรแปลว่าอะไร
แป๊บหนึ่ง
ยาเขา
เออ
จะตั้งจะตั้งยศให้นะแต่เขา
เอาก็เปลี่ยนเป็นดาบแล้วไม่ได้จ๋านะแน่นอน
อ้าวน้องเขาติดตรงนี้มา
บอกเป็นฮะ
เอาไงเอาไงดี
ด้วยสิ
และจาลังนั่นแหละ
จาหลังดีกว่าเขารู้จักกันเยอะ
เขาเรียกติดปาก
ว้าย
ติดปากกัน
เขาติดปากอะ
ถามว่าต่อให้เราตำแหน่งสูงแค่ไหนเรียกจาลังจาลังเขา
มันก็ติดเหมือนดาบบัตรอะ
เขาก็ยังว่าเออเหมือนก็เราก็เหมือนเดิมเนาะอะไรเงี้ย
เออ เขาบอกโอ้ยเป็นดาบแล้วเนี่ยเรียกจ่าอยู่นั่นเล้ยบอกว่ามันนะติดปากอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
ครีฟ้าตัดเสร็จแล ว เอาเขาใส่เลโก้เทปมาด้วยก็เลย
เนี่ย ยังอีกเดี๋ยวตีให้อีก
โอ้สวยยังยืด
ตาหลบ ชอบทำน้อง
เหรอ
นี่สวยอะ
มันผลักน้องเมื่อกี้อะ
ทำไมอ่ะ
เหมาะกับเรามาก
มันหวง
หวงของมัน
ของเล่น
อันนี้ใหญ่อ่ะ
ของเล่นดีไม่ได้เลยกับพีอ่ะ
เนาะอืม
1 2 3
มันผลักเลยเดี๋ยวหัวป๊อกพอดี
ทั้งผลักทั้งถีบทั้งดันทั้งกัดทั้งอะไร
เนาะ
ได้ถ้าอยู่ที่ตีไปนะตีแม่ง
ทั้งสารพัด โอ้ แล้วของเล่นนะ
8
น้องเล่นอะไรไม่ได้นะมันแย่งหมด
ตาไปเฮ้ย
มีทั้งหมด13 นะค
แย่งน้องหมด
นี่แน่
ะนี่ค่ะ
นะ นะ
นี่ค่ะสวยอ่ะ
ถ้าอยู่ตีมือแม่งไปเลย
เนี่ยของมันไปแตะไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอก
นี่สวยอ่ะโอ้ยแต่ข้างนี้มันแน่นอ่ะ
แตะไม่ได้นะเดี๋ยวเราหาของเล่นให้น้องใหม่มันก็จะมาเอา
วะ
เหรอ
แย่
งี้โตโตต้องสอนให้แบ่งน้องให้แบ่งน้อง
จะเป็น เวงงงูนะคะเวงง
ไอ้จริงจริงจริงไอ้จริงจริงจริง
งู อันนี้สโลนิดนึงไม่ใช่สกุชี่หรอกแต่คือ
เนี่ยดูมันก็ถีบ
เจ็บทั้ง
มันสโล
อีกแล้ว
ซี่โครงเจ็บทั้งหลังเลย
อ่ะ มันคือสกุชี่
นะแต่ดูแล้วเนี่ยจะแข็งเนี่ยดูมัน
โคตรนิ่ม
นี่อาจจะ
ตายดูมันเนี่ย
อาจอยู่
มันว่ามันอยู่ไม่สุขอ่ะ
ดีดดีด
เสร็จแล้ว
แข็งแรงจริงๆเลย
กำไรนะคะไม่ใช่สกุชี่นะแต่คือแบบมันนิ่ม
ดูมันเด็กแต่คนไม่ดีจริงอะดูมัน นะ
สวยนะ
เออ
เหมาะกับเรามากเลยอ่ะหมดแล้วแค่นี้นะคะ
เออ
แล้วพอใช้งานเป็นใช่ไหมครับ
เอ้ยแต่แรกเหมือน
ถ้าเล่นแบบซัมซุงอะพอ
พัสดุจากน้อง
อ่า
เล่นได้
เมอร์ตี้เฟิร์ส
เออแต่ตั้งไปให้เขาแค่นั้นกันเดี๋ยว
นะคะเป็น
เออ
EMS เนาะ
ไปเข้าเอง
เดี๋ยวก็
โฟกัส
ไปเอารุ่นอื่นมาให้เอาไปหน่อย
EMS ตอนนี้กำลังใช้แอปใหม่
ไม่คุ้นเนอะบางทีนี่ก็ไม่คุ้นนะนี่ก็ถนัดกับซัมซุง
เออ
บางทีโนเกียมายังงงเลย
แกะข้างหน้าได้ไหมอ่ะ
ทำอย่างอื่นก็ไม่เป็นหรอกนะแค่เอาแบบแค่พื้นฐานแค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่เป็นหรอก
อ๋อแกะไม่ออก
ดูมันหยิกหน้าดิ เฮ้ยบางที่แหวงเนี่ย
อยากเคยลองกินพัสดุบ้าง
หยิกอ่ะ
ไม่เค
ตั้งวันที่ตั้งอะไรอะไรให้เขาแล้วกันอย่างนั้นนะ
ยจะคือแบบ
ตั้งวันที่ตั้งเวลาตั้งอะไรไว้แค่นั้นแหละ
ไม่ไหวแล้ว คนที่ส่ง
พี่อย่าลืมถอนเขานะคะ
เฮ้ย
ค่ะ ไม่ใส่กลับบ้านนะคะ
เอาเก็บใส่ถุงเร็วเสร็จแล้วเร็ว ไอ้เก็บใส่
ดูมันดิ
พี่อย่าดึงอย่างนั้นเอาออกมานี่อย่าง
ถุงเร็ว
ทีละอัน
นี้หมุนหมุนแบบนี้เลยเอามาทีละเส้นออกทีละเส้น
ไอ้ขี่คอไอ้ขี่คอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพลาด
หนูม้วนออกทีละเส้นอย่าเยอะเออค่อย
ตากับเอว ไอ้ไว้ก็ถามเฮ้ย แต่หลังเอวเป็นอะไรเปล่าเอว โอ้ยหอยหลอด นั่งอยู่ไม่ถูกเลยด้วย
อันนี้คือขอมอบให้
เรียบร้อยแล้วครับ
พี่สาย
เออ
<laughs> ขอมอบให้พี่สายนะคะ ไม่ขอเอาเองค่ะ
ทั้งหมดที่เติมมันไปไหล50ใช่ป่ะ
ขอมอบให้พี่นะคะ
เติมไป 90ครับผม
ฮะ
เติมไป90 ครับ
อ๋อเติมไปเลยนะโอเคหลังให้ไป700ก่อน
ครับผม
แกะเสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวที่
เอาแรงค่ะไม่ได้แกะเสร็จนะ
อะไรที่ห้า
เรีย
อุ่นหมาก่อนเดี๋ยวตัง
ทั้งหมดมันเท่าไหร่
204
24,000ก็เดี๋ยวหักอันนี้ไปเลย
เออ
หัก
อ่า
อีก1,200ครึ่ง6 เดือนหลัง
เออ
6 เดือนหลังที่ไอ้ต้องจ่ายเทศบาลอ่ะเป็นเท่าไหร่เป็น1,200
ถ้าหลังต้องให้เท่าไหร่
1,200 1,200ให้ไว้700
1,700
แกะไม่ออก
เหลือเท่าไหร่อ่ะ500
เออ
ต้องแกะตรงกลาง
ก็700
โคตรหนา
อ่ะ
กล่องอะไรไม่รู้หนา
1,900
ใช่ไหม
มาก
ครับผม
เออ
ต้องใช้คัตเตอร์นะ
แล้วเดี๋ยวหลังก็ไปจ่ายนั่นเอง
1,900มันเหลือเท่าไหร่นะ
ว่าคัตเตอร์หมด
อันนี้
เหลืออีก
500
ค่าเติมแอปออนไลน์
คัตเตอร์บัตรโอเคค่ะไปแล้วนะ
อันนี้นะ
แค่นี้พอนะ <laughs> ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคนะ
ที่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อันนี้แม่เราต้องซื้อปอกว่าไม่ต้องนะ
เบ๊บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่ไอเนี่ยอะไรอ่ะ
อ๋อ